ครับวันนี้พบกับเกม What the Break Break Run อ๋อไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ ก็ผมได้ความคิดนี้มาจากพี่สกิททีวีนะครับ ก็ ผมไป ดูพี่สกิททีวีมาแล้วก็ <laughs> น่าหนุกอ่ะ โอเคมา เล่นกันเลย โอเค นักการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มันก็ไม่นานหรอกมันก็อยู่ในเกมอ่ะ มีโจรสองตัว เอ้พวก นายไปข้างหน้า ไอ้ฉันมีข้างหลังเองเธอ เอ้ย นายเป็นแหละ สี เข้ามาแป๊บ เอ้ยจะ กำแล้วไง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันโจรนี่ เดี๋ยวจะจัดให้ เนี่ย มา อะไรเนี่ย โอเค อ๋อ มาเลื่อนได้ อันนี้ Fire หยิบรีโมทมา ติด เพราะอะไรเนี่ย บ้านผมเนี่ยมันคลังแสง ตายเถอะ โอ้โหมันโอ้โห มาเป็นช็อตๆเลยอ่ะ ยิงซะไม่เหลือเนื้อเลย อาจจะยิงอย่างเงี้ยฆ่าไปทันฆ่าไปได้ตั้งนานก็ดีละ อ้าว กำเสียงค้างเลย โอเค มาต่อกันเลย มา มีวิดีโอเกม คอมโบได้ คอมโบกับ เบสบอล ไม่ได้เฉย อะไรอะ อะไร หมา วิสกี้โหหมาชื่อวิสกี้ ไม่เอาละ อ่ะ หมี โบ โรลลิ่ง เวลลิ่ง โอเคโอ้ย แบม โอ้โห จบแบบดิจิตอล โอ้ไม่ โอ้โห ตายกรรม อาจจะ โฆษณา 3-4 วิ ยิบเลย ใครมันจะไปดู โอ้ Case of Can ไม่ เราใช้ไปแล้ว เซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลย <coughs> เอาเจ้าวิสกี้ ผสมกับ น้องหมี น้องหมีไม่ใช่ละเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะอะไรบิสเกต วิดีโอเกมซื้อหน้าของเรา ไฟเออร์ เฮ้ย มันหาอะไรไม่ได้แล้วอะ โอ้ยหาอะไรไม่ได้เลยวิสกี้ โอ้โหย วิสกี้กับอะไรดีอะ น้องแมวด้วยกัน มา หมี ผสมนี่ผสม แปมโออีกแล้วอะ ปาม จบ มา ใหม่ หมี ผสม ไอ้นี่อ่ะตัดโอ้ยกดไม่ทัน ทำยังไงวะ ทำไม่ทันว่ะ โอ้โหยากมันยากกว่าที่คิดไม่ใช่ ไม่เอาเราเอาไปแล้วมาคลังแสงปืน โอเค
Wi-Fi Master Key app, you can connect to shared Wi-Fi hotspots easily.
นี่มันอะไรกันเนี่ย
First, tap on Wi-Fi Key Search. Then tap on the blue key to connect.
โอ้โห
And surf the internet for free.
เยี่ยมเนี่ย
It's so simple. More sharing means more Wi-Fi hotspots to connect to. Hundreds of millions of other users are using it too. So come join the world's largest Wi-Fi sharing community today. Wi-Fi Master Key
เกรียนว่ะ
keeps you connected.
โอ้ มา โอ้จะติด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  ติดมาจะไปกัน โอเคมาต่อ เอาไอ้นี่ไอ้เฮ้ยผ้าผสมกับโอ้ เมเกต โอ้เมเกตกดผิดนะครับขอโทษทีนะครับ โอ้ย โอเคมาต่อ ใช้ ควบกับไม้เบสบอลนะฮะ มา ไม้เบสบอล หนีพวกฉันมีอะไรให้กินอย่านะอย่าโอ้โหสลบไป3 วิ มันเอ๊ะอย่าพูดเมื่อน่ะ5 นาทีต่อมา อันนี้แหละ ตี ฝึกตีกอล์ฟหน่อยนี่ตี ตี เมนแตกกันเลยทีเดียว เฮ้ยไม้หักกันได้ที่เสียบไม้เลยกัน โอ้เดี๋ยวต้องบอกแล้วว่าโอ้ finish him ขนาดหมายังมอง เราจะเป็นไปได้ไง เนี่ยอะไรนะครับอะไรนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะอนาจังอนาจัง ต่อไป ตุน โอ้ไม่อะ แรมแรม แรมเอาแรมมา ชึบ อือหือ เฮ้ย แตกมาเสียงเฮ้ยหนูนี่กันคิดจะทำอะไรอย่าอย่าอย่า อย่าเข้ามานะอย่า โอ้ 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 finish him แบบฟินฟิน จบสักทีนะเจ้านาย ใช่แล้วไอ้พวกเนี้ยมันสมควรจะไม่อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว ต่อไป เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรนี้อะไรนี้ มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ยทีวี ควบกับไอ้อย่างนี้ได้ไหม เอ้าทำไมวะ อะไรอีกดี กระจกหรือกันไอ้แมว มาทีวี เบสบอลทีวีควบไม้เบสบอล <coughs> มันนี่เลย เปิดทีวีแป๊บข่าวช่อง3วันนี้เรามี อะไรนะ แกจะให้ฉันดูอะไรนะ The Sweet โอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้ยซีด ตบเลย ชอบใช่ไหมแบบเนี้ยจัดให้เลยครับพี่เตะหำเตะหำเตะหำเตะอีก เอาเข้าไป จบยัง เจ้านายให้ผมไปจัดการไหมไม่ต้องฉันจัดการจบแล้ว น่าอย่างนี้ทีวีมันไม่พังหรอกวะ โอเค มา ต่อไปคือ เอ้ยกระจกได้อะ เอากระจกก็ได้ไว้ เออนี่ฉันมีของจะให้นายอะอะไรอะอยากได้มากเลยอะ กระจกชั้นดีจากวิสเลอร์เลยนะโอ้จริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวแม่ง โจะ เพื่อนอยากไปสวรรค์ด้วยจัดมา โอ้ น่าฟินกันเลยทีเดียว ขนาดผมยังไม่มองนะครับเจ้านายเอออย่าไปมองเถอะ นี่ขนาดหมาไม่มอง โอเค ต่อไป อ้าว โฆษณาอีกแล้ว เกมอะไรเนี่ย Thank you anything อะไรเนี่ย ไม่ทัน จบ โอ้ยโอ้ยติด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  โอเค ไลฟ์เกมเอเนต มา เหลืออีกหลายอันเลย นี่ควบกับ น้องหมี ไอ้นี่ ไม่เทียนไฟควบกับอะไรได้มั่ง สตูดิโอเกมไม่ใช่แหละ ไฟควบกับ เหล้า แบงค์ออฟอะไรเนี่ย เอาหมาเห่าเหรอ เจ้าวิสกี้ ลองเอาเหล้าให้มันกินสิ มา เฮ้ย นี่ เนี่ย ไวน์ชั้นดีเลยนะ ฉันโชว์ให้ดูเลย ไหนลองชิมสิ เดี๋ยวจัดให้ครับพี่ นี่ไง โอ้ย ดาวเต็มฟ้า คืนนี้ช่างแสนดี เฮ้ย นี่อยากกินนักใช่ไหม อ่ะกรอกปากให้เนี่ย โอ้ย หกเต็มเสื้อแล้วเนี่ย โอ้โห นี่พี่ จุดบุหรี่ไหม เดี๋ยว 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 อะไรนะ อย่านะ อ้าว อ้าว แกเป็นสไลเดอร์ แกเป็นสไลเดอร์ อ้าว ตก โอ้ย เจ็บ อ้าว ช่วยด้วย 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 จบสักทีนะ ใช่ครับเจ้านาย เฮ้ย นั่งสบายชิวๆ ไอ้นั่นก็ยังวิ่งอยู่ <laughs> วิ่งรอบบานเลย แล้วมันก็เข้าในกระจกไป หาย อะไรเนี่ย ตาย โอเค Back the door โอเค งั้นเราก็ขอจบรายการเพียงนี้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ